ผมดีครับ กับผมต้อมนะครับผม ฝ่ายขายนะครับอีซูซุเฮียบหงวนสาขา อุดรธานีครับผมนะครับ วันนี้ผมกับสิมา พามาชมนะครับ แคปตัวเตี้ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับผม ไอ้เนี่ยนะครับพร้อมโปรโมชั่นแต่งล้อแม็กครับผม ยางสวยงามครับ นี่ปาติโทปาติโทมางามแท้บักลาคำแพงนะครับ นี่ ยางรอครับผม นะครับ เนี่ย ตัวนี้ลูกค้าบ่ได้จัดส่งบ่ได้โหลดนะครับเดิมๆครับผม อย่างนะครับสองห้าห้านะครับผม อาสิบแปดนะครับ เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับผม หนึ่งจุดเก้า เร็วแรงทะลุมิติอีอีนะครับ โอ้มางามแท้บักหลาคำแพง สีบอนเงินครับผม สำหรับตัวเอสนะครับจะมีสองสีนะครับสีขาวกับสีบอนเงินครับผม นะครับ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาชมภายในครับผม ภายในนะครับมีอะไรบ้าง มาแล้วครับ โปรโมชั่นแต่งจอ Android ครับผม นี่ ยางรอครับจอ Android กล้องหน้าบันทึกวิดีโอ นะครับ กล้องหน้าบันทึกวิดีโอพร้อมนะครับ สำหรับ หน้าจอเก่านะครับ ขึ้นให้ลูกค้าครับ ตัวนี้เป็นจอเก่าของ ตัว S นะครับ เขาก็ใส่จอแม่ให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผม มาเร็วไปเร็วครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับต้อมนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ สอง สาม สี่ เก้า นะครับ ไลน์ครับผม iD สาม ศูนย์ สาม แปด หก แปด เก้า โอเคครับสวัสดีครับโยโย่